สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าอย่าเรียกหา 6 ตุลาเตือนจาบจ้วงไม่ใช่สิทธิเสรีภาพความอดทนของคนจงรักภักดีมีจำกัด เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีหัวข้อว่าอย่าเรียกหา 6 ตุลา เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ อย่าเรียกหา 6 ตุลา กดแตรระรานไล่รถขบวนเสด็จมีเรื่องกับกลุ่มคนจงรักภักดีแค่นี้บอกว่าจะเกิดกระแสขวาจัดจะเกิดเหตุแบบ 6 ตุลาอีก ฝัน ตื่นหรือยังครับ จะเตือนสติให้นะครับ การจับจ้วงล่วงละเมิดหมิ่นสถาบันเนี่ยมันไม่ใช่การใช้สิทธิเสรีภาพ มันไม่ใช่การคิดต่าง แต่มันเป็นความผิดตามกฎหมายที่ปกป้องสถาบันสูงสุดของชาติ อย่าแกล้งโง่เลยครับ แกล้งโง่แล้วทำเป็นไม่เข้าใจสถาบันทรงอยู่เหนือการเมืองไม่ใช่คนสาธารณะอย่างนักการเมืองไม่ใช่เพื่อนเล่นที่จะมาล่วงละเมิดได้นะครับ 6 ตุลาเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจของฝ่ายซ้าย ที่แม้แต่แกนนำของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็ไม่เห็นด้วย แล้วก็ตำหนิว่าเป็นพวกสุ่มเสี่ยงเอียงซ้ายจำไว้นะครับ 6 ตุลาเนี่ยยังมีป่าให้หลบซ่อนอยู่ มีฐานที่มั่นของผกค.ให้พึ่งพิงได้ความอดทนของคนที่จงรักภักดีเนี่ยมีจำกัดนะครับ อย่าตกหลุมแล้วเป็นเครื่องมือของฝรั่งลืมตาดูโลกแห่งความเป็นจริงบ้างอย่าอยู่แต่ในโลกแห่งความฝันเลยครับ